สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้พี่ชาติมาดูพี่ชาติกำลังทำงานบ้านฮะ ก็คือทาสีบ้าน นี่ฮะ กำลังทาสีบ้านสีมันเริ่มซีดฮะฝั่งนี้มันโดน ไม้นี่มันโดน แดดแล้วก็สีเริ่มซีดก็หลังจากลอยกระทงหนึ่งวัน ไม่อยากออกไปเที่ยวที่ไหนก็ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับก็คือ ทาสีทินเนอร์ ขวดนะครับผสมผสมไปนิดหน่อย ทินเนอร์นี่ยังยังเหลืออยู่นิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ทาไปครับ ทาไป ค่อยๆทาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องขออภัย อยู่ใกล้ถนน จะมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์แว้นนิดหนึ่งนะครับ เป็นธรรมชาติแล้วกัน ข้างในนั้นยังไม่ได้ทานะครับ นี่เราก็ทาไปฮะคือถ้าจะทาทั้งบ้าน ทั้งหลังก็ คงจะต้องจ้างช่างทาสีมืออาชีพมา ซึ่งจริงๆแล้วเราก็อยากจะ ลองฝึกดูว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะครับ มันก็ทำได้อยู่นะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าพี่ชาติทาในส่วน ตั้งแต่เมื่อวานมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเฉพาะส่วนที่เป็นลูกติ่งนะครับ ข้างบนก็ทาอย่างเงี้ย จะทำดูได้นะครับ ไม่ต้องจ้างนะครับ อันนี้เป็นกรงแมวฮะ กรงแมวมีแมวสี่ห้าตัว บ้านพี่ชาติจะอยู่ติดถนนใหญ่นะครับข้างนอกมันถนนรถเยอะ แต่คลิปก่อนๆสีบ้าน เป็นบ่อพลาสติกปลูกดอกไม้เล็กน้อยนะครับเราก็นั่งทานกาแฟข้างบนนะครับ ตรงนี้สีมัน หลุดลอกไปซีดไปเราก็เลยซื้อ สีมาทานะครับ ในระหว่างแบบที่ทา เป็นแบบนี้นะครับ แบบที่ไม่ทาก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม มัน สละเวลานิดหน่อยก็สามารถจะ ทำให้ ดูดีขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวไปลองมาดูที่พี่ชาติ ทาด้วยตัวเองมาตั้งแต่เมื่อวานใช้บันไดตัวนี้นะ ปีนบันไดขึ้นไปทาเห็นไหม ทาไป ฝั่งนี้ไปทั้งหมดแล้วนะครับเห็นไหมครับสีแดง นี่คือทาเองนะครับ เห็นไหมฮะ ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ อันนี้ทาเองนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นี่เป็นทินเนอร์นะครับ ที่ผสมเข้าไปกับสีเบเยอร์ ขวดนี้ยังใช้ไม่หมดยังเหลืออีกนิดนึงเอาไว้ล้างแปรงนะครับ เนี่ย ทาขอบหน้าต่าง ขอบประตูนะครับมาเรื่อยๆนะฮะ ทาด้วยตัวเอง ใช้บันไดนะฮะ เพื่อนๆก็สามารถทำได้นะครับใครที่ว่างๆก็สามารถได้ทำได้นะครับก็ค่อยๆทำไประมัดระวังนิดนึงนะครับอย่าให้เข้าตาแล้วก็ บันไดแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาบันไดแบบไหนก็ได้นะครับที่ท่านมีนะฮะ ทาไปถึงขอบข้างบน นะตรงนี้ก็เป็นรูป ติ่ง นี่ครับ นี้ทาแล้วนะครับ ส่วนด้านนี้ยังไม่ได้ทานะทาถึงแค่ตรงนี้ อันนี้ยังไม่ได้ทาเพราะว่า มันก็มีกลิ่นนิดหน่อยกลิ่นทินเนอร์ซึ่งเรา นอนกลางคืนก็อาจจะมีกลิ่นเราค่อยๆทำไปทีละทีละฟากนะครับ ทำทีเดียวเดี๋ยว เวลานอนกลางคืนมันจะมีกลิ่นนะครับ กลับมาทาต่อนะครับตรง ลูกติ่งหน้าบ้านมุมทานกาแฟนะครับ ก็เอาไว้เป็นดูเป็นตัวอย่างว่าวันนี้ ใครที่ว่างๆก็สามารถที่จะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ได้นะครับทาบ้านทาสีบ้านหรือจะทำกิจกรรมอะไรก็ได้นะครับ ส่วนวิชาทาสีบ้านเดี๋ยวจะขอขอทาสีต่อนะครับก็ขอบคุณมากที่แวะมาชมกันเดี๋ยวมีคลิปหน้ามีอะไรก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับมาเชียงใหม่ก็มาแวะเที่ยวได้นะครับขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม